สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้ครูปูก็มาระบายสีให้ชมกันต่อเลยนะคะ จากคลิปที่แล้วนะคะ เราก็ลงสีเพิ่มเติมนะคะ ครูจะใช้สีน้ำตาลนะคะ น้ำตาลแดงนะคะ ลงเพิ่มเติมนะคะ ช่วงผมนะคะ เราก็ใช้สีน้ำตาลนะคะ น้ำตาลแดงลงช่วงผมเลยนะคะ ตรงนี้ก็เน้นขึ้นมาหน่อยนะคะ ช่วงสันจมูกนะคะ แล้วก็ตรงสันจมูกด้านนี้นะคะ ลงแสงเงาขึ้นมานะคะ นี่นะคะ ตรงนี้ก็เน้นขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ ใช้สีน้ำตาลแดงนะคะ ลงครูปูลงสีเทาไปด้วยนะคะ สีเทานะคะ เราจะใช้สีเทานะคะ ครูปูใช้สีนี้นะคะ สีเทานี้นะคะ ลงนะคะ สีเทา ลงให้ทั่วผมเลยนะคะ เพิ่มวอลลุ่มนะคะ เพิ่มน้ำหนักนะคะ น้ำหนักของเส้นผมขึ้นมานะคะ ส่วนช่วงหัวตานะคะ หัวตาเราก็ลงขึ้นมานะคะ ลงสีน้ำตาลแดงนะคะ สีน้ำตาลแดง เน้นขึ้นมานะคะ ช่วงหัวตานะคะ เน้นเข้มลงช่วงนี้นะคะ เน้นขึ้นมา จากนั้นเราก็มาเน้นช่วงปากหน่อยนะคะ แสงเงาช่วงปาก ระบายแสงเงาช่วงปากขึ้นมานะคะ ช่วงนี้นะคะ ใต้นี้ แล้วก็ช่วงตานะคะ จากนั้นเราก็มาใส่เน้นช่วงลูกตาใหม่นะคะ ซับออกนิดนึงนะคะ ผสมน้ำน้อยๆนะคะ เน้นเนื้อสีเยอะๆนะคะ จะได้ลูกตาจะได้คมเข้มขึ้นมานะคะ เน้นขึ้นมาเลยนะคะ ตรงนี้ นะคะ จากนั้นเราก็มา ระบายช่วง ใต้คางนะคะ ช่วงใต้คางแล้วก็เน้นแสงเงานะคะ ตรงนี้ก็ลง ขึ้นมานิดนึงนะคะ แสงเงา ลงสี เข้มเลยนะคะ ลงสีดำ สีดำกับสีน้ำตาลเข้มนะคะ เดี๋ยวเรามา ใส่ลายกันต่อนะคะ ลายผ้านะคะ จากคลิปที่แล้วนะคะ ครูก็จะลงสีน้ำตาลนะคะ ลงสีน้ำตาล ช่วงไหนเป็นช่วงลายผ้านะคะ ที่เราร่างไว้ เราก็ใช้สีน้ำตาล ลงนะคะ ตามลายผ้านะคะ สีน้ำตาลเข้มนะคะ ครูก็ จะลง สีน้ำตาล สีน้ำตาลแดงตรงกลางนะคะ ใช้สีน้ำตาลแดงลง ช่วงตรงกลางนะคะ เป็นช่วงลาย แล้วเราก็ใช้สีน้ำตาลเข้ม ลง ช่วงลายผ้านะคะ ลงไปเลย ต่อไปเรามาใส่ช่วง ผม ช่วงผมนะคะ ใช้สีน้ำตาล น้ำตาลเข้มนะคะ น้ำตาลเข้ม ลง ช่วงผมกัน นะคะ ช่วงคอนะคะ ช่วงผมนะคะ ลงสีน้ำตาลเข้มนะคะ แล้วก็ช่วงคอ เน้น ขึ้นมานะคะ ใช้สีดำผสม ในสีน้ำตาลเข้มหน่อยนะคะ จะได้ เน้นช่วงคอขึ้นมานะคะ เน้นขึ้นมากรอบหน้านะคะ ให้ ชัดเจนนะคะ เน้นช่วงกรอบหน้านะคะ ให้ชัดขึ้นมา ออกสีดำเข้มหน่อยนะคะ ตรงนี้นะคะ ตัดเส้นเน้นกรอบหน้าขึ้นมาเลยนะคะ คือครูปูอยากจะอธิบายว่า เอ่อ บางทีเราไม่จำเป็นต้องเลือกรูปที่เป็นที่รู้จักอะไรมากมายนะคะ เพียงแค่เป็นนางแบบในนิตยสารที่เรา เอ่อ เจอแล้วแบบ เออ เป็นภาพที่มีองค์ประกอบที่แบบได้สัดส่วนนะคะ เราก็นำมาฝึกได้เลยนะคะ คือมันจะทำให้เราวาดออกมาได้ง่ายนะคะ อย่างรูปนี้นะคะ ครูก็ไม่ทราบว่าเธอชื่ออะไรนะคะ นางแบบ แต่เห็นในนิตยสารแล้วก็ดูบุคลิกการแต่งตัวนะคะ การโพสท่านะคะ แล้วก็รูปหน้านะคะ ที่แบบยาวรูปไข่อะไรแบบนี้นะคะ ก็เลยเป็นแรงบันดาลใจนะคะ ในการเลือกรูปนี้มาวาดนะคะ บางทีเราก็ครูปูก็แนะนำว่าเป็นรูปที่เราชอบนะคะ เราก็จะอยากที่จะวาดนะคะ จริงไหม ถ้าเราชอบรูปไหนเราก็อยากจะวาดรูปนั้นใช่ไหมคะ ดังนั้นเราก็ลองหารูปที่เราชอบนะคะ ในนิตยสารนะคะ ลองมาฝึกวาดกันนะคะ อย่างครูปู เออ รูปนี้ดูเก๋ดีอะไรแบบนี้นะคะ เราก็ลองนำมาฝึกวาดกันนะคะ ก็นี้เป็นการแนะนำนะคะ ไกด์ไลน์ รู้สึกว่าสีจะจัดจ้านไปนะคะ เออ เราก็ใช้น้ำนะคะ ลูบหน่อยนะคะ ให้ ให้สีจางลงนะคะ นี่ก็จะเป็นสีน้ำตาลแดงนะคะ เราเลือกรูปที่เราชอบนะคะ แล้วก็ได้สัดส่วนนะคะ สวยงามนะคะ ก็จะทำให้เราวาดรูปได้ง่ายขึ้นนะคะ ในการ เอ่อ ที่เราจะเลือกรูปมาเป็นต้นแบบในการวาดนะคะ ไม่จำเป็นต้องเป็นคนที่ เอ่อ เป็นที่รู้จักมากมายก็ได้นะคะ แต่เป็นรูปในหนังสือที่แบบเราดูแล้ว อืม เข้าท่าดี เข้าท่าดีในที่นี้สำหรับครูปูก็คือแบบสัดส่วนรูปหน้า ดวงตาปากจมูกอะไรได้สัดส่วนนะคะ ก็จะทำให้เราฝึกวาดได้ง่ายขึ้นนะคะ นี่ครูปูก็ไกด์ไลน์แนะนำนะคะ ทุกคนจะได้ลองหาภาพนะคะ ที่เราอยากวาดจริงๆ แล้วที่เราชอบจริงๆนะคะ ก็จะได้ อืม วาดออกมาได้ดีนะคะ นี่ครูปูก็จะลงช่วงผมนะคะ ช่วงผม อืม ก็เน้นขึ้นมานะคะ เน้นขึ้นมา อืม นี่นะคะ เน้นช่วง นี้นะคะ เน้นขึ้นมา ช่วงตานะคะ ช่วงผม แล้วก็ลงสีเทาใช่ไหมคะ เราลงสีเทาไปด้วยนะคะ ให้เหลือบ เหลือบเป็นสีเทานะคะ ความเหลือบของผมนะคะ เนี่ยค่ะ เราก็ลงสีเทานะคะ ทับไปนะคะ นี่นะคะ ครูก็จะลงช่วงสีเทานะคะ ส่วนช่วงสีขาวเราค่อยลงอีกทีนึงนะคะ เป็นไฮไลท์นะคะ เป็นช่วงผม นี่นะคะ ลงให้มีมิติขึ้นมานะคะ ช่วงผม ส่วนสร้อยนะคะ สร้อยก็จะเป็นสีเหลืองใช่ไหมคะ สร้อยเป็นสีเหลือง เราก็จะใช้ ขออภัยค่ะ อืม นี่นะคะ ลงช่วงสร้อยนะคะ เราก็ใช้พู่กันนะคะ ลักษณะการใช้พู่กันนะคะ จะทำให้เรา ถ้าเราสามารถดัดแปลงนะคะ การใช้พู่กันนะคะ ครูพูดถึงศึกษานะคะ ในการวาดรูปของศิลปินแต่ละคนนะคะ ที่ของเมืองนอกนะคะ ในแพลตฟอร์มต่างๆเนี่ย ว่าเขาใช้ลักษณะยังไงบ้างนะคะ เราก็วาดแบบง่ายๆนะคะ พู่กันมีคุณสมบัติในการตวัดไปยังไงบ้างอะไรที่ครูบุตรแนะนำนะคะ ก็คือเราก็จะทำได้ง่ายขึ้นนะคะ เราสามารถที่จะอย่างบางคนวาดดอกไม้ใช่ไหมคะ เราแค่ใช้พู่กันปลายมนนะคะ ปาดมาก็เป็นกลีบดอกแล้วนะคะ อันนี้ก็คือเป็นการสังเกตวิธีการใช้พู่กันนะคะ ก็จะทำให้เราสามารถนะคะ มีเทคนิคนะคะ วิธีการมากมายเพิ่มขึ้นนะคะ ในงานของเรานะคะ ครูก็มาแบ่งปันนะคะ ให้ทุกคนลองใช้เทคนิคนะคะ แต่ละแบบนะคะ ที่ครูแบ่งปันให้ทุกคนนะคะ ลองนำไปใช้กับงานของเรานะคะ ลองนำไปฝึกวาดกันดูนะคะ พู่กันนะคะที่เราใช้ เราสามารถตวัดไปเส้นทางไหนได้บ้างอะไรแบบนี้นะคะ เน้นช่วงสันจมูก ขึ้นมาเข้มเลยนะคะ ตรงนี้ก็เน้นเข้มนะคะ เราก็ลากขนตานะคะ ลาก บนลงล่างหรือล่างขึ้นบนก็ได้นะคะ แต่ให้ปลายแหลมนะคะ เราลง ลักษณะนี้นะคะ นี่ก็เป็นจมูกนะคะ นี่ก็เป็น เราก็จะ วาด ผมนะคะ ผม ช่วงผม อืม นะคะ ต่อไปก็ มาวาดเสื้อกันนะคะ ครูก็จะ ลองใช้สีนะคะ ใช้สี ใช้สีชมพูนะคะ เดี๋ยวเรา มาลองใช้สีชมพูกันนะคะ ช่วงผมนะคะ อันนี้ก็ลง ช่วงผม ที่เข้มนะคะ แสก ช่วงแสกนะคะ อืม นี่นะคะ เราก็มาลงสีน้ำตาลเข้มตรงลายอีกรอบนึงนะคะ นี่นะคะ เพื่อให้ ลายเข้มขึ้นนะคะ ลง ช่วงนี้ก็เป็นสีเนื้อ ของ ลำตัวนะคะ ช่วงคอนะคะ ลองฝึกวาดกันดูนะคะทุกคน จะได้ มีแรงบันดาลใจนะคะในการวาดนะคะ ครูก็จะลงสีนะคะ เพิ่มขึ้นอีกนิดนึงนะคะ ให้ใบหน้าดูแบบ เข้มขึ้นมาหน่อยนะคะ ต่อไปเราก็มาระบายสี เราก็มาระบายสีชมพูกันนะคะ ผสมสีชมพู เนื้อเนื้อหน่อยนะคะ สีชมพู กับสีเนื้อนะคะ ผสมกันนะคะ เป็นสีม่วง ม่วงอ่อนๆนะคะ เป็นชุดเสื้อผ้าของเธอนะคะ นะคะ เราก็จะลาก ระบายสีชมพูให้ทั่วนะคะ ชมครูปูเอ่อ ขอไป ครูครูปูผสมนะคะ ผสมสีชมพูนะคะ สีชมพูนะคะ ครูปูใช้สีชมพูนี้นะคะ ชมพูนี้นะคะ กับสีเนื้อนะคะ ผสมกันนะคะ ก็จะเป็นออกสีอมม่วงนะคะ อมม่วงม่วงอ่อนๆนะคะ พาสเทลนะคะ สีม่วงอ่อนๆ พาสเทล เราก็ระบายตามลายผ้าเลยนะคะ เป็นพื้นนะคะ ผ้าพื้นสีม่วงนะคะ ลง อุ๊ย ขออภัยค่ะ อ้าว มือไปโดนกล้องนะคะ นี่ก็ลงช่วงลายผ้านะคะ พื้นนะคะ สีชมพูนะคะ นี่ระบายไปเลย ช่วงพื้น ช่วงพื้นผ้านะคะ ส่วนช่วงสร้อยคอนะคะ เดี๋ยวเรามา เอ่อ ใส่แสงเงากันนะคะ ตัดด้วยสีดำนะคะ เราจะตัดด้วยสีดำนะคะ โซ่ที่เรา นี่นะคะ เราก็จะตัดด้วยสีดำขึ้นมานะคะสร้อยนะคะ ที่เราลงไว้นะคะ เราก็จะเน้นขึ้นมานะคะ เป็นช่วงตัดเส้นนะคะ เน้นขึ้นมา นี่ก็เน้นช่วงคอคางนะคะ ระบายตรงนี้นิดนึงนะคะ ให้เข้มเลยนะคะ ช่วงใต้คอนะคะ ส่วนช่วงสีน้ำตาลเข้มนะคะ น้ำตาลเข้มกับดำนะคะ ลงเน้นขึ้นมานะคะ ตรงนี้ก็เน้นช่วงหัวหน้าผากขึ้นมานะคะ นะคะ ลงตรงช่วงนี้นะคะ ลงแสงเงาหน่อยนะคะ แสงเงาผมนะคะ ผมต่อไปนะคะ เราก็มาใส่ช่วงผมนะคะ ที่เป็นสีขาวนะคะ เป็นสีขาวแล้วก็ใช้สีขาวนะคะ ลงทับอีกทีนึงนะคะ ตรงนี้นะคะ เราก็ใช้สีขาวปาดนะคะ อีกนิดนึงนะคะ นี่นะคะ ที่เป็นช่วงสีขาวแล้วก็ใช้สีน้ำตาลนะคะ น้ำตาลสีเหลืองนะคะ สีเหลือง ลงทับอีกทีหนึ่งนะคะตรงนี้นะคะ เราจะมาเน้นให้สันจมูกชัดขึ้นมานะคะ เน้นสีน้ำตาลแดงนะคะ ลากลงมา ตรงนี้ก็ปาดขึ้นไปนิดนึงนะคะ เน้นสันจมูกขึ้นมา ลากเส้นนะคะ ใต้ตาเน้นขึ้นมานะคะ ต่อไปเราใส่สีส้มหน่อยก็ได้นะคะ สี สีแดงอมส้มนิดนึงนะคะ ตรงช่วงปากนะคะ เน้นขึ้นมา แต้มจุดสีขาว ไว้นิดนึงนะคะ ตรงนี้นะคะ แต้มจุดสีขาว ก็ลงช่วงลายผ้าอีกนิดนึงนะคะ ครูลงช่วงลายผ้านะคะ ใช้สีน้ำตาลนะคะ น้ำตาลเข้มนะคะ ลงช่วงลายผ้านะคะ ทำแบบวิธีง่ายๆนะคะ โดยใช้พู่กันนะคะ ตบลงไปเป็นลายเสือเลยนะคะ เอาละค่ะ วันนี้ครูก็มาวาดให้ชมกันประมาณนี้นะคะ ทุกคนพอจะได้รับแรงบันดาลใจในการวาดรูปหรือเปล่าคะ ลองฝึกกันดูนะคะ ลองฝึกกันดู เราจะได้รู้ว่าเราสามารถที่จะทำได้หรือเปล่านะคะ ถ้าเราไม่ลงมือวาดเราก็ไม่รู้นะคะว่าเราจะสามารถวาดได้หรือเปล่านะคะ ดังนั้นนะคะก็ลองนะคะ หากระดาษหาเครื่องมืออุปกรณ์นะคะ สีเราก็อาจจะเพิ่งเริ่มฝึกใหม่แล้วก็ใช้สีราคาไม่แพงมากนักนะคะ ก็ใช้สีราคาไม่แพงมากนักนะคะ ไปก่อนก็ได้นะคะ แล้วเวลาเราวาดเก่งขึ้นเรื่อยๆ เราค่อย เอ่อ ใช้สีดีๆขึ้นมานะคะ แต่ถ้าสีราคาดีแล้วก็ เอ่อ ราคาไม่แพง ครูปูว่าน่าจะเป็นแวนโก๊ะนะคะ ใช้ได้นะคะ อืม ลองหาดูกันนะคะ ให้เหมาะกับ เอ่อ ความสามารถของเรา หรือว่าทุนทรัพย์ของเรานะคะ เราก็เลือกให้เหมาะนะคะ โอเคนะคะ วันนี้ครูปูก็มาวาดให้ชมกันประมาณนี้นะคะ หวังว่าจะเป็นแรงบันดาลใจในการวาดรูปให้กับทุกคนนะคะ ทุกคนก็ฝึกฝนกันได้นะคะ ถ้าเราอยากจะวาดรูปได้ดีเราก็ต้องมีการฝึกฝนนะคะ ทำซ้ำบ่อยๆนะคะ จนเกิดความชำนาญนะคะ เอาละค่ะ วันนี้ก็มาพบกันประมาณนี้นะคะ ครูโบก็มาระบายสีให้ชมกันต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ ขอบคุณสำหรับการกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์นะคะ หวังว่าจะเป็นแรงบันดาลใจนะคะ ในการวาดรูปให้กับทุกคนนะคะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ มีความสุขนะคะ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ